สวัสดีครับท่าน FC ของผมทุกคน ญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้รับฟัง ท่านรับฟังได้ ศรัทธาพุทธคุณชื่นชมพุทธศิลป์ ศรัทธาพุทธคุณชื่นชมพุทธศิลป์ท่านเปิดคลิปนะครับ และท่านก็ได้รับฟังรับชมใน เคสนี้ นะครับวันนี้ ผมได้มีโอกาสเอา สิ่งสวยๆงามๆและมีความศักดิ์สิทธิ์และหายากและแพงด้วยนะครับปกติราคาประเมินค่านั้นมันสูงมาก คนที่จะซื้อไปสมมุติเราไปซื้อผมองค์หนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ขายหรอก เพราะว่ามันมีเป็นชุดนะครับ เราเบิกขายไปองค์หนึ่งอ่ะ หยิบขายไปองค์หนึ่งเนี่ย แล้วมันหยิบขายไปองค์ก็ขาดชุดไม่สวยอ่ะ แล้วไม่ขายก็ไม่ขายหรอกครับ ผมจะเก็บไว้ท่านดูไง ถ้าพี่น้องมาหาผมมาเยี่ยมมาอาจารย์ผมขอดูในกากเงินกากทองหน้ากากเงินหน้ากากทองเป็นไงผมเอาที่ไหนให้ดู ผมมีไว้ให้น้องๆเพื่อนๆผมมาดู มาจับด้วยนี่อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะหน้าตาสวยอย่างนี้ก็เกิดไปเจอที่ไหนปั๊บโอเคเข้าเลย ใช่ไหมครับ หน้ากากเงินหน้ากากทองนี้ส่วนใหญ่คนมักจะพูดว่าเป็นพระยีเก ส่วนใหญ่จะพูดว่าเป็นพระวังหน้า แต่หน้ากากเงินหน้ากากทองนี้ไม่ใช่นะครับ พระวังหน้ากับหน้ากากเงินอันนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนี่คนละเรื่องกันนะครับท่าน และเดี๋ยวก็จะถ่าย ใกล้ๆไปให้ชมนะครับ อันนี้นั้น เป็นพระที่เขาเรียกว่าพระพิมพ์วัง นี่แหละครับคือพระพิมพ์วัง เมื่อช่างในวังช่าง10 หมู่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาถวายรัชกาลที่5แล้วเสร็จแล้วเอาเก็บเข้าไว้ในวัง ได้ขอโทษถวายรัชกาลที่4ถวายรอสีครับ แล้วก็เอาเก็บไว้ใน มุกด้านใต้ ของ ปราสาทที่ตั้งพระโกศ มันจะมี4มุก ด้านใต้นะครับเก็บพระนี่ แล้วพระชุดพวกนี้ ก็ถูกโจรกรรมสมัยหลวงอดุลเดชจรัส ถูกโจรกรรมออกมา1 รถ 10 ล้อ ที่ออกมาแพร่กระจายอยู่ในประเทศ ทุกวันนี้ ไม่มีใครทำเทียมหรอกครับฝีมืออย่างนี้ทำได้เหรอฮะ มีใครทำได้เหรอครับ ไปจ้างคนสมัยนี้ทำไม่มีทางแล้วครับทำไม่ได้ฮะ นี่คือช่างสมัยก่อนที่เขามีฝีมือมาก และเขาทำไว้ให้ ทีนี้เมื่อมันหลุดออกมาแล้ว หลวงอดุลเดชจรัสไปตามจับ โจร8 คนแล้วโจร8 คนก็ติดคุกตายไปหมดแล้วครับ แต่ของพวกนี้มันไม่กลับนะฮะ มันถูกขายโอนขายจ่ายแจกไปตามบ้านตามช่องตามคนมากมายซึ่งท่านเห็นอยู่เวลานี้ไม่ใช่ของเก๊หรอกครับและไม่มีของ ผมบอกให้เลยว่าไม่มีใครทำเทียมขึ้นมา ไม่มีใครทำปลอมขึ้นมา คุณทำปลอมขึ้นมาองค์หนึ่งคุณคุ้มไหม คุณทำขึ้นมาล้านองค์คุณขายใคร คนก็ไม่เล่น แต่ของดีไหมเอาของดี แต่คุณหาได้ไหมหาได้ดิเยอะแยะไปตามท้องตลาดมีวางท่าพระจันทร์ก็มีเยอะ ถ้าคุณดูเป็นนะ คุณก็จะได้สิ่งดีๆมา แต่ไอ้เรื่องจะบอกไอ้คนท่าพระจันทร์ทำเนี่ยไม่ต้องไปห่วงครับไม่มีนะไม่ทำหรอกผมก็ไม่ทำ ค่าบล็อกเท่าไหร่ ค่าทำเท่าไหร่ แล้วค่ามานั่งขายทีละองค์นะ เสียเงิน100 ล้านมาขายได้ทีเดียว แสนกว่าบาทเอางั้นนะ จึงสบายใจได้เลย ไม่มีใครทำปลอม ถ้าเจอก็หาซื้อไว้ซะแล้วท่านก็จะได้ของดี ผมก็มีอยู่เท่านี้แหละ ผมก็เก็บไว้ให้พวกท่านดู แล้วขายไหมผมไม่ขายหรอกครับ จะบอกไม่ขายก็ไม่ได้ขายฮะขายหมดเลย แต่ท่านต้องยกชุดไปนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 3 24 2,400 ล้าน ให้ไปดิให้ผมอ่ะ 2,400 ล้าน ผมขายให้ อาจารย์ไม่อยากได้เงินไม่หรอกครับ เอามาทำไมครับทุกวันนี้กินข้าวทีครึ่งกล่อง กินไม่หมดแล้ว เมื่อเราสูงอายุขึ้น เราก็รับประทานอาหารได้น้อย แต่เราก็ต้องกินนะฮะเพราะว่ามันเลี้ยงชีพเรา แต่ถามว่ากินได้มากไม่มากหรอกครับแล้วถามว่าเอาเงินไปทำไมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม คุณให้ตังค์ผมมาผมก็เอาไปทำบุญหมดแล้ว ผมสร้างวัดหมดไม่ต้องกลัว จริงเหรอเอามาเลยคุณซื้อไปได้มาแล้วไปสร้างวัดกับผม ผมไม่โกหกคุณหรอก ไปเลย วัดที่ผมจะทำน่ะมันมีอยู่แล้ว ให้ท่านมาเป็นเจ้าภาพ ผมไม่ชอบคนพูดโกหกนะครับ แล้วผมเป็นคนจริงผมเป็นลูกเสือ ผมก็บอกแล้วผมเสียชีพไม่เสียสัตย์ การที่ผม เป็นคนที่ซื่อสัตย์การที่ผมเป็นคนดีก็ทำให้ผมได้แต่สิ่งสวยๆงามๆสวยดีๆเห็นไหมครับที่ผมตั้งไว้โชว์สวยๆนี่ฝีมือผม ผมก็ดูแล้วผมก็ชื่นใจไม่มีเพื่อนเราก็เล่นไปเล่นกันตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้สวยนะอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยที่ผมทำมาแล้วผมก็ตั้งให้ท่านดูเห็นไหมครับนี่สวยไหมนี่ตั้งอยู่ข้างตัวผม ของพวกนี้เนี่ยของที่ตั้งเนี่ยสวยๆเนี่ย ผมก็ดูมันก็สบายตา ดูหนักๆเขาก็ง่วงก็หลับไปก็นอนอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหมครับ ท่านมาเยี่ยมผมผมก็ดีใจท่านมาเป็นเพื่อนมานั่งคุยกันสนุกสนานหัวเราะเฮฮาแต่ไม่เอาเรื่องคนอื่นมานะครับ อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาวุ่นวายกับชีวิตของพวกเรา เราจะมีแต่ความสุข อยู่กับพระ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่กับความสบายใจ เพราะฉะนั้น เรามาพูดถึงพระหน้ากากเงินหน้ากากทองหน้ากากเงินหน้ากากทองชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว แต่พกไปนี่เป็นหยกนะฮะ หยกนะครับเนี่ย ไม่ใช่พระธรรมดานะครับ เห็นไหมฮะข้างหลังมีสวยๆเยอะแยะเลยไม่เหมือนกันนะครับข้างหลังมีไม่เหมือนกันนะฮะ ต่างรูปแบบต่างอย่างต่างสีอันนี้ก็9รัชกาลเห็นไหมฮะ รัชกาลทั้งหมดก็อยู่ข้างหลัง แล้วเราบูชาไปแล้วก็มีมหาอำนาจ มหาอำนาจมหาอำนาจเพราะอะไรมีครุฑ มีครุฑอยู่ข้างใต้ เรียกว่ามหาอำนาจพญาครุฑบ่งบอกถึงอำนาจราชศักดิ์ มหาบารมี มหาบารมีมีปู่ มหาบารมีมีปู่อยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้มหาอำนาจทั้งนั้นเลย ไม่มีเลยมหาบารมีไม่มีเลย มหาบารมีคือมีบารมี มากมายเพราะว่ามี ปู่สมเด็จนั่งอยู่ข้างหน้า นะครับข้างหลังก็เป็นองค์พระ หน้ากากเงินก็บอกอยู่แล้วทำด้วยเงิน หน้ากากทองก็บอกอยู่แล้วทำด้วยทอง ไม่มีใครเขาเอาทองปลอมมาทำหรอกครับไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ เป็นสิ่งที่หายาก เป็นที่สิ่งที่สวยงาม เป็นสิ่งที่มีคุณสมบัติมาก การที่มีแล้ว ได้คนให้เข้ามาดู ได้ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาศึกษาหาความรู้ เป็นพระรุ่นไหนเป็นพระยุคไหนเป็นพระแบบไหนและสวยงามอย่างไรนะครับ อันนี้ไม่ใช่พระวังหน้านะฮะ พระวังหน้านั้นก็เป็นพระแบบนี้แต่ไม่ใช่หน้ากากเงินหน้ากากทองเป็นรูปองค์พระ สมเด็จ จะเป็นเนื้อว่านจะเป็นเนื้อผงก็ช่างเถอะ แต่จะมีตะกรุดทองตะกรุด ทองเยอะหมดเลยในองค์มาก นั่นแหละครับเรียกว่าพระวังหน้าของ กรมพระราชวังบวรสุรสีหนาถ ถ้า กรมพระราชวังบวรศักดิพลเศรษฐ์คือวังหลังครับ มีองค์ใหญ่ๆส่วนใหญ่จะเป็นดินพระวังหลังไม่สวย แต่ก็มีเหมือนกันมีสวยบ้างแต่มันน้อย วังหลังก็คือเป็นรูปของ พี่สาว รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งมีพี่สาวนะฮะ แล้วลูกของพี่สาวนั่นแหละ ได้ถูกรับการแต่งตั้งเป็นกรมพระราชวังบวรวังหลัง ส่วนน้องชาย ได้มาเป็นกรมพระราชวังบวรวังหน้าสุรสีหนาถ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งพวกนี้เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็จะได้ไม่สับสนไม่ใช่พระลิเกครับ สมเด็จไม่ได้เล่นพระลิเก ความสำคัญล่ะ เมื่อเราพูดถึงแล้ว การละครั้งหนึ่ง เมื่อองค์สมเด็จปู่พุทธาจารย์ ซึ่งเป็นรูปรัชกาลที่หนึ่ง ลูกรัชกาลที่หนึ่ง ได้ ทำพระองค์หนึ่ง เข้าไปหาผมเคยดูแล้วให้ดูแล้วนี่ แล้วก็ไปบอก กับท่านอา คือกรมพระราชวังบวรสวยไหมจ๊ะ ท่านอาบอกสวยดีเนี่ย หลัวทำให้ฉันบ้างดิ ได้สิ ทำให้ แล้วทำให้สวยเลย พอทำให้สวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่าน เอาไปถวายพี่ท่านสิ ก็คือเอาไปถวายรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อถวายรัชกาลที่หนึ่ง เรื่องราวระหว่างวังหลวง กับวังหน้า หายลง ก็เพราะกุศโลบาย ของสมเด็จปู่พุทธาจารย์ แล้วเมื่อทำพระเสร็จไปไหน ก็ใส่ไว้ในเจดีย์จำลองไง พระธาตุจำลองสององค์อยู่ในวังเวลาเนี้ยแตกไปองค์แล้วเมื่อปี13แตกไปองค์หนึ่งแล้วเมื่อปี13ทหารเรือเก็บใหญ่เลยเยอะแยะหมดเลย นะครับ ก็คือพระ วังหน้า นะคือพระวังหน้า ส่วนวังหลังนั้นรู้สึกว่ามีแตกเหมือนกันแต่ว่านิดเดียวกับผมก็มีอยู่ประมาณ3องค์4องค์นะฮะ มีอยู่บ้างเหมือนกัน ท่านก็สามารถจะมาดูได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งพวกนี้ จะบอกว่าพระไม่สำคัญไม่ได้นะครับ พระเป็นที่ยึดเหนี่ยว เมื่อเห็นว่าโอ้โหสวยงามขนาดนี้ สิ่งต่างๆก็ ละลายหายไป เหมือนอย่างที่ สมเด็จปู่จุดคบ เดินเข้าวัง ตอนนั้นผู้สำเร็จราชการแทนรัชกาลที่5ยังอยู่ ท่านก็ รู้ว่า สมเด็จปู่มาเตือน ไม่ให้คิดคดกบฏ ท่านก็บอกว่าฉัน ไม่คิดคดกบฏหรอกหลวงพี่ ประเทศชาติเราก็ถึงเจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกท่านจะมาดูนะ หน้ากากเงิน รู้สึกอันนี้ จะเป็นไกเซอร์ด้วย เห็นไหมฮะ เป็นไกเซอร์ด้วยนะสวยนะ มาชมได้เลยนะครับที่นี่สตังค์ผมไม่เก็บหรอกนะมาดูกันมาคุยกับผมนะคุยเล่นกัน เพราะอีกหน่อยถ้าเกิดใครเขาบูรณาการไปเขาเช่าไปเราก็จะไม่ได้เห็นนะ เราก็ไม่ได้เห็นแล้วล่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้ผมก็ขอฝากไว้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนเป็นสมบัติต่อไปใครจะเข้ามาเรียนใครจะเข้ามาศึกษา ใครจะเข้ามาดูกับผม ไม่เก็บสตังค์ฟรีหมดครับ ขอให้ท่านมีความจริงใจให้มีความศรัทธาให้ท่านรักผม ไม่ต้องถึงขนาดเคารพหรอกครับ ให้มีเมตตาจิตรักว่าเรารักอาจารย์ปิ่นสันนะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ ที่แก่แล้วให้กำลังใจท่านผมจะได้อยู่นานๆ ถามว่าอยากอยู่นานๆผมอยากอยู่นานๆครับ ผมไม่อยากอายุสั้นผมจะได้ทำบุญได้เยอะๆไม่ได้หวังว่าอะไรนอกจากจะทำบุญ สร้างทานบารมีให้มากๆเวลาที่ผมจากไปแล้วจะได้สุขสบาย ไม่ได้หวังหรอกเงินทองก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับนอกจากเอาไปทำบุญเอาไปทำทานกัน ไม่มีความคิดว่าอยากจะได้ เงินทองไปใช้อะไร จะซื้อรถซื้อลาขับไม่ไหวแล้วขับไปไหน ทำอะไรไม่มีที่จอดทุกอย่างครับ มันซอฟลงหมดแล้ว เรื่องของชีวิตมันเดินมาถึงที่พักผ่อนแล้วนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอปิดการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับสวัสดี